ภาพนี้ภาพเดียวขายไปแล้วกว่า 1,400 ครั้งนะครับทำเงินไปแล้วกว่า 20,000 บาท เป็นผลงานของอาจารย์สุรัตน์สุทธิชัยโชติวิทยากรประจำ Creative Course ของเรานี่แหละ เดี๋ยวอาจจะให้อาจารย์สุรัตน์มาเปิดเผยเทคนิคด้วยตัวเองเลยว่าภาพนี้ผลิตยังไงนะฮะ แต่ตอนนี้ขออธิบายที่มาที่ไปนิดนึง คือภาพนี้เป็นภาพปกของคอร์สที่ชื่อว่า 10 เทคนิคการปั้นภาพนายร้อยนะฮะ ภาพนายร้อยก็คือภาพที่ขายได้100 ครั้งขึ้นไป หรือเรียกว่า100โหลดนั่นเองนะฮะ ตอนที่ถ่ายทำคอร์สนี้นะภาพนี้ขายได้ประมาณ 300 โหลด แต่พอเวลาผ่านไปอาจารย์สุรัตน์ก็ส่งยอดมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ 600 โหลดแล้ว 800 โหลดแล้ว 1,000 โหลดแล้วนะครับ 1,300 โหลดแล้ว จนมาถึง 1,400 กว่าโหลดอย่างทุกวันนี้นะฮะ ภาพนิ่งเนี่ยราคาไม่แพงครับ แต่ที่แรงเพราะขายซ้ำได้ไม่จำกัด แล้วก็ขายได้หลายเว็บด้วย อย่างภาพนี้ถ้านับทุกเว็บเนี่ยคงทะลุ 30,000 บาทไปแล้วเรียบร้อย แต่การที่ภาพจะขายได้ถึง100 ครั้งเนี่ยภาพนั้นมันต้องมีอะไรดีสักอย่าง ไปดูกันครับ
อันนี้เราใช้ชื่อว่าเทคนิคอะไรครับ
เป็นเทคนิคคำว่าเปลี่ยน
เปลี่ยนยังไงครับ ลองขอดูภาพนี้นะครับ ใช้เวลา 1 ปีมาแล้ว 300 โหลด แต่จริงๆแล้วเบื้องหลังของภาพนี้นี่ หน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ แรกเลยเป็นยังไงนะครับ
ภาพนี้จะได้3โหลดไหม300 3 โหลด 3 โหลดจะถึงไหม
3 โหลดอาจจะได้ <laughs> นะ แต่ว่าสิ่งที่มีคือเนื้อหาของภาพเนาะ
ฮะ feel ของพ่อกับลูก เป็นความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูก
พ่อลูกครอบครัว
ดูจากภาพเนี้ยก็รู้ว่าพ่อลูกสองคนนี้รักกันมากผมไม่ได้เป็นคนโพสต์ภาพนี้ด้วยผมกำลังเตรียม
อนาคตได้หมดเลย
prop ที่จะถ่ายฉากต่อไปแต่มีลูกทิพย์คนหนึ่งเขาก็อยากได้ภาพที่ลูกขี่คอพ่อ
ครับ
ผมหันไปมองปุ๊บเฮ้ย feel มันได้อะผมก็รีบคว้ากล้องแล้วก็มาเก็บภาพนี้ไว้เลยผมรู้เลยว่า ผมจะเอามา die-cut พอ die-cut ปั๊บพอซ้อน background ไปแล้วเฮ้ยมันเล่าเรื่องไม่หมดมันจะซ้อนบังกันด้วยรูปทรงของพ่อลูกพื้นที่มันมีนิดเดียวการสื่อสารมันไม่อลัง
พื้นที่มันไม่พอ ครับ เพราะนั้นเราก็ไม่ต้องยึดติดนะครับ ว่าถ่ายมาตั้งแล้วต้องตั้งบางทีเปลี่ยนไปเลย
เพราะเรา die-cut ไปแล้วเนี่ยเราสามารถจะยืดไปแค่ไหนก็ได้
ไปวางใหม่
ผมมีต้นทุนของ background อยู่แล้ว
คือมี background อยู่แล้ว
คือผมถ่ายมาก่อนหน้านี้ผมรู้ว่าผมจะเอามาซ้อนกับ background นี้เลยภาพนี้เป็นภาพโครงสร้างที่อยู่ใกล้ๆกับ สถานีกลางบางซื่อผมก็ไปถ่ายโครงสร้างนี้เก็บไว้เพราะว่าอยู่ในไกลๆอยู่ในม่านหมอกมีมิติของตึกอะไรเงี้ยคือมันสามารถที่จะเอาไปใช้เป็น background
ครับ
หรือเอาไปขายเป็นภาพนี้ก็ขายได้เลย
ครับ
นะ
แล้วพอเป็น background มันก็ไม่จำเป็นต้องชัดมาก
ถูกต้อง
ภาพนี้ก็จริงๆก็ไม่ค่อยคมเนาะ มันก็ฟอกๆหน่อย
มันก็ฟอกๆอยู่ในม่านหมอก
ผ่านยิงผ่านฝุ่นผ่านหมอกไป
อยู่ในม่านหมอก
ไม่ได้มีปัญหาสำหรับเรา
ไม่มีเพราะเราไม่ใช้เป็น background การที่ถ้าเราเอาภาพที่มันมีความคมชัดมากๆเนี่ยมาเป็น
ครับ
background เนี่ยมันก็กลายเป็นมาแข่งกันเอง เพราะในความเป็นจริงที่เราถ่ายรูปเนี่ยมันก็จะมี depth
ครับ
ของระยะ
ครับ
ของบรรยากาศเนี่ยกว่าเราถ่ายพ่อลูกตรงนี้แล้วตึกอยู่ไกลๆเนี่ยมันไม่มีทางชัด
ครับ ครับ
มันต้องผ่านบรรยากาศของหมอกของควัน แล้วแต่ว่าตอนนั้นมันเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็น
ประเด็นก็คือว่า เรามีพระเอกแล้วพระเอกเราต้องชัด
ครับ เหมือนเราเล่นละครอ่ะผมเป็นพระเอกคุณเป็นพระรอง
โอเคได้
<laughs> ก่อนที่จะมาใส่ background เนี้ยผมมีตัวเลือกของไอ้
อืม
ตึกโครงสร้างต่างๆเนี่ย
อืม
คือรู้แล้วในใจผมคิดแล้วว่าจะเอา background เป็นโครงสร้างการทำตึกอะไรพวกนี้เพราะว่าพ่อกับลูกเนี่ยเขาใส่
อืม หมวกก็เริ่มต้นมาแล้ว
พ่อลูกเขาก็ใส่ชุดเป็นแนวสกอตทั้งคู่
ครับ
และด้วยหมวก engineer บวก safety อันเนี้ยมันก็
ครับ ครับ
เป็นการบ่งบอกถึงพวกวิศวกรพวก
ครับ
architect อะไรต่างๆอาจจะวางตัวนี้ลองวางตัวนี้ดูอันนี้มันจะเห็นเครนเยอะ
อันนี้ลอยหลอกเลยครับผมไม่ชอบเลย
นะ เครนเยอะเครนเยอะนะ
หลอกหลอกลอยลอย
แต่ก็ได้โทนฟ้าๆไป
อืม
ลองมาปรับให้มันเป็นโทนอุ่นๆบ้างสิ
อืม
อันนี้คือเรายังไม่ได้ปรับโทนให้มันเข้ากัน
นี่ก็ยังไม่เนียน
แต่ภาพที่เราใช้จริงๆอ่ะก็คือภาพเต็มคือภาพนี้
โอเคเติมพ่อลูกลงไปครับพัง
เป็นทับกันพอดีมันไม่สวย
แต่โอเคมันเนี้ยมันแก้ปัญหาง่ายมากนะครับ
แต่เอามากลับซ้ายขวา
ซ้ายขวา
เราอยากได้เครนอ่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเครนต้องมา มันจะตอบโจทย์ได้ดีที่สุดก็คือดูรายการสองคนนี้
ครับ
ดูรายการจะดูเสาอากาศเหรอดูตึกเหรอ ดูรถติดเหรอ
โอเค
มันไม่ใช่อ่ะใช่ไหมมาพามาดูตึกที่พ่อสร้างนั่นเอง
นะ โพะ นี่มันลงตัวมากนะเครน
การไดคัตตรงนี้ทำไมผมต้องเอาเสาเข้ามาด้วยเพราะว่าลูกเขาจับอยู่
อ่าฮะ
มันต้องออกมาด้วย
ถ้าเอาออกมือมันก็ลอย
จะออกมือทำอะไรมือลอยไม่ได้ก็เลยต้องทิ้งเสาไว้
อ่าฮะ อ่าฮะ
เพราะในภาพจริงๆที่เราเห็นเนี่ยมันมีเสาสองเสาอยู่นี่เห็นไหมภาพต้นฉบับ
ครับ เสานี้ทิ้งได้
เสานี้ทิ้งได้แต่เสานี้ทิ้งไม่ได้
อืมควรจะทิ้งเนาะเพราะว่าเอามาก็
มันก็บัง
อืม
subject ที่เราจะต้องการโชว์
เอาละครับ ก็คงจะได้เทคนิคดีๆ ไปทำภาพขายกันนะครับ การขายภาพสต็อกเนี่ยได้เงินจริงๆนะครับ พวกเราหลายคนเนี่ยก็ทำเป็นอาชีพกันเลย เรื่องนี้คนไทยเก่งมากครับ แล้วก็ในเมืองไทยเนี่ยวงการนี้บูมมากนะครับ เราติดอันดับ 1 ใน 3 ของโลกเลยทีเดียว และถ้าอยากได้กลเม็ดเคล็ดลับดีๆ ในการขายภาพแบบในคลิปนี้นะครับ แอดแนะนำให้สมัครคอร์สนี้เลยครับ 10 เทคนิคการปั้นภาพนายร้อย โดยอาจารย์สุรัตน์เนี่ยแหละนะครับ ค่าสมัครหลักร้อย แต่จะพาคุณสอยเงินหมื่นเงินแสน